สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้แบ่งปันที่ราคา250 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม250 บาททุกรายการเลยครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับผม นี่ครับรายการที่1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่2นะครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่3อันนี้เป็นตลับปิดด้านหลังครับผม นี่ครับผมรายการที่3ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับผมนี่เป็นรายการที่4ครับผมอันนี้ นี่ครับผมนี่จะเป็นรายการที่4ครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่รายการที่4ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผมอันนี้เป็นวัดเกตครับผม นี่ครับ พร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจมาแล้วนะครับผมอันนี้ นี่ก็จะเป็นรายการที่5นะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนรายการที่6ครับผม นี่ครับ อันนี้ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่วัดละหารไร่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่6นะครับผม นี่ครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมนี่ ครับ อันนี้รายการที่6ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผมอันนี้เป็นรายการที่7นะครับ ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่7ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับผมนี่ จะเป็นรายการที่8นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่8ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จรายการที่9นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่9นะครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นรายการที่9ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผมนี่ รุ่นหมุนเงินหมุนทองครับผม นี่จะเป็นรายการที่10นะครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่11นะครับ นี่ก็จะมีบิ่นตรงนี้หน่อยนะครับผมตรงมุม จะเป็นรายการที่11ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมรายการที่11ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนรายการที่12ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่12นะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ผมอันนี้เป็นพระผงกระดูกผีครับผมรายการที่13นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่13นะครับผม นี่ครับรายการที่13ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับผมนี่เป็นรายการที่14นี่ครับรายการที่14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ผมอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม นี่จะเป็นรายการที่15ครับผม นี่ครับรายการที่15ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่16นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบครับผมนี่ เป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับผมรายการที่17ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับผม นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ อันนี้ก็จะมีรอยจานอยู่ข้างล่างนะครับนี่ จะเป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้ง หมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นหมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข19ครับผมอันนี้เป็นพระคุณแผนเนื้อดินครับผมนี่ เป็นหมายเลข19นะครับ นี่ครับผม นี่ มันจะเป็นหมายเลข19ครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็น หมายเลข19นะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข19ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ครับผมอันนี้เป็นพระลีลาครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขที่20นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่20ครับผมเป็นพระลีลาครับผม ครับ ในหมายเลขที่ 20ครับผมราคา 250 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ